พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ตราเพชรในปีสามารถบรรลุรายได้ถึง ห้าพันสองร้อย ล้าน ก็ถือว่าผ่านหลัก ห้าพัน ล้านได้นะมีกำไรสุทธินะประมาณ หกร้อยยี่สิบห้า ล้าน เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องมองภาพว่าเราสามารถใช้กำลังผลิตมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเติบโตในช่องทางจัดจำหน่ายหลักๆ อย่างเช่น Modern Trade ก็เอเย่นโดยเฉพาะโครงการถือว่าเติบโตในเลข สอง หลักสำหรับผู้ถือหุ้นเองในปี ที่จบลงไป สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราสามารถทำกำไรต่อหุ้นได้ถึง เจ็ดสิบสาม สตางค์ทางคณะกรรมการบริษัทก็มีการอนุมัติไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายเงินปันผล ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นถือว่าเป็น payout ratio ที่ในรอบ สิบแปด ปีของตราเพชรก็อยู่ในระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็ตั้งเป้าหมายเติบโตไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ พยายามรักษากำไรขั้นต้นด้วยวัตถุดิบหลักต่างๆเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ในเรนจ์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดหวังนะครับการเติบโตที่ผ่านมาเราก็ยังเห็นทิศทางในทุกๆช่องทางที่เติบโตสำหรับกลยุทธ์ในปีนี้เราก็คงมีการนำเสนอสินค้าใหม่ๆในหลายกลุ่มทั้งกลุ่มหลังคาไฟเบอร์ซีเมนต์หลังคากระเบื้องคอนกรีตรวมทั้งสินค้าในกลุ่มผนังเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้ครับแนวโน้มตลาดหลังคายังมีการเติบโตต่อเนื่องอาจจะอยู่ในเลขหลักเดียวนะครับประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหลักๆก็จะเป็นหนึ่งตลาดสร้างใหม่ที่สองก็เป็นตลาดซ่อมแซมเราเองเนี่ยนะครับในต้นทุนวัตถุดิบก็ดีต้นทุนพลังงานเองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับที่แล้วก็จากที่เราบริหารความเสี่ยงในแง่ของเรามีค้าพอเพียงนะครับในแง่วัตถุดิบในการจัดจำหน่ายสองเราบริหารความเสี่ยงในเรื่องของค่าเงินก็เชื่อมั่นนะครับปีนี้ในเรื่องของราคาวัตถุดิบยังอยู่ในราคาที่ทรงตัวแน่นอนในวัตถุดิบบางตัวหรือวัสดุบางรายการเราก็มีความจำเป็นนะต้องปรับราคาขึ้นไปบ้างวันนี้จริงๆต้องบอกว่าทุกช่องทางเนี่ยก็มีการขยายอย่างร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ก็มีการเปิดสาขามากขึ้นก็แน่นอนครับส่วนหนึ่งก็มาจากที่ประเทศไทยเราเปิดประเทศนะครับมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นผมก็เชื่อว่ากลุ่มธุรกิจเที่ยวมีการฟื้นตัวกำลังซื้อมากขึ้นผู้บริโภคเองก็การจับจ่ายในที่เรียนนะครับคงไม่ใช่ตลาดใหม่เสมออาจจะเป็นตลาดแซมถือว่าเป็นโอกาสนะเพราะณวันนี้ในราคาวัสดุที่หาได้นะสามารถไปดำเนินการได้จากนี้เนี่ยที่ที่ไว้ก็คือไม้บันไดคือเป็นสินค้าที่เราเริ่มจากจากนอกบ้านแล้วตอนนี้เราก็เริ่มไปในบ้านนะว่าเป็นสินค้าที่จะมีโอกาสทำให้การติดตั้งงานดีมากขึ้นต่างประเทศเนี่ยหลักๆเรา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจาก ซี แอล เอ็ม วี แต่วันนี้จริงๆเราก็มีประเทศนอกเหนือจากตรงนี้นะครับหลายๆประเทศเราก็มีลูกค้าอินเดียเราก็มีลูกค้ามาลดีฟบรูไนนะครับมีมากขึ้นจริงก็ต้องมองภาพว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราก็เจออุปสรรคในเรื่องของ supply chain เพราะว่า freight freight ที่เพิ่มขึ้นสูงมากเพราะฉะนั้นราคาสินค้าประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพงมากบวกกับค่าขนส่งที่มีอัตราขึ้นถึง สองหรือสาม เท่าเนี่ยมันก็เป็นประเด็นในการนำเข้าถ้าวันนี้ loop ของ supply chain ดีขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าการออเดอร์สั่งซื้อนะมันก็มีมากขึ้น